ครับผมสวัสดีครับสยามนิสสันเซลสาขาปุณณวิถีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมสุรัตน์โพวิจิตรนะครับจะเป็นผู้นำเสนอในส่วนของรถยนต์รุ่นใหม่นะครับที่เราทำมาฉลองครบรอบ 70 ปีนิสสันนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับนำเสนอเป็นรถยนต์นิสสัน KICKS E- POWER นะครับรุ่นนี้นะครับก็นำรุ่น VL นะครับ นำรุ่น VL มาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มจากนี่นะครับผมชัดเจนเลยครับสติกเกอร์ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับจะมีคำว่านิสสัน KICKS นะครับเป็นสติกเกอร์สปอร์ตนะครับผมลายสีดำนะครับสวยงามเลยนะครับ มาดูกันบ้างครับว่ามีอะไรอีกครับ ฝาครอบนะครับ ฝาครอบไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ผมตัวนี้นี่นะครับ จะมีสัญลักษณ์นี่นะครับแอป70 ปี Anniversary นะครับ มีตัวอักษรนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ อ่ะนี่ครับ สัญลักษณ์คำว่า 70 ปีนะครับ โลโก้คำว่า 70 ปีใต้โลโก้ KICKS นะครับ ตัวนี้ นะครับผม ครีบฉลามจะเป็นสีดำนะครับเสาอากาศครีบฉลามก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับ ภายในนะครับ เปิดประตูมาปุ๊บนะครับ อันนั้นแต่มีอะไรเอ่ยก็จะเจอพรมนะครับ พรมฉลองครบรอบ 70 ปี Anniversary นะครับ มีพรมมาให้จากโรงงานด้วยนะครับ ส่วนภายในก็จะเหมือนกับตัว รถยนต์รุ่น VL นะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้ ก็ ตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มค่านะครับกับการรอคอยนะครับ สีสวยมากนะครับ เป็นสีเทาหลังคาดำแล้วก็มีสีเดียวด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีสีเดียวเลยนะครับ เป็นรุ่นเทาหลังคาดำนะครับผม โอเคครับผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ